สวัสดีครับทุกท่านจากช่องชัยทัศน์เพจนะครับ เราเคยมองเห็นสิ่งนี้ไหมครับว่าทำไม บางครั้งพอเราเราทำแล้วมันมันไม่ต่อเนื่องนะครับ มันมีจุดง่ายๆครับก็คือมันจะมีเหมือน มันมีขึ้นแล้วมันก็มีลง ในในในตัวของเราใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่อยากได้ รู้สึกที่อยากทำรู้สึกที่อยากมี รู้สึกว่าอยากจะได้อะไรบางอย่างแต่ในขณะนั้นน่ะมันจะมีบางอย่างที่มาทำให้เราเนี่ยอยากได้มันจริงๆอย่างเช่นในเรื่องของกระแส ใช่ไหมครับบางคนอาจจะไปตามกระแสเห็นเขาทำอะไรก็ทำตามอย่างนี้ครับ อ่าหรือบางคนคิดขึ้นมาปุ๊บอยากทำก็คือทำ แต่มันขาดอยู่สิ่งหนึ่งคือความต่อเนื่องไง พอเราทำไปเสร็จปั๊บเหมือนเราทำตามกระแสใช่ไหมครับพอกระแสมันขึ้นมานี้ปุ๊บเราก็ทำตามกระแสพอกระแสหยุดเราก็หยุดไปตาม มันจึงทำให้เราขาดการต่อเนื่อง กับตัวเราเองนะ ขาดการต่อเนื่องกับตัวเราเองเหมือนตัวเหมือนตัวผมเหมือนกันเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน ในระหว่างตอนแรกๆที่เราเริ่มทำคลิปนะครับ ตอนนั้นน่ะ ตอนแรกๆเลยที่ผมหัดทำคลิปก็คือทำตามกระแสก่อน อันนั้นนะคือเราหัดทำตามกระแสเสร็จปั๊บเนี่ยแต่ก็ดีคือ เรามีความคิดว่าวันเนี้ยที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้คิดว่า จะมีจะมีออกมาดีขนาดไหนหรือจะดีไหมหรืออะไรยังไงนะครับมันมันนี่แต่ตอนนั้นที่ผมคิดตอนแรกก็คือคิดว่าตัวเองเนี่ยจะทำ อย่างไรให้เก่งขึ้นให้ทำคลิปเป็นแค่นั้นนะครับมันจึงทำให้ เราอยากทำคลิปมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย